Ep 1 ที่ได้เจอโจรบุกบ้าน และมันก็ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่านั่นเป็นโคลน เฮ้ย และกูรู้วิธีฆ่ามึงเว้ย เดี๋ยวมึงรอกูแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ลูกแตงโมตัวนี้เนี่ยแหละที่มันจะฆ่ามึงได้ มานี่ก่อนลูก มึงเตรียมพร้อมไว้ดี แตงโมลูกนี้ ปาไปด้วยความเร็วสูง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ถึงกับล้มเลยใช่ไหมล่ะ มึงพูดอะไรกับกูหน่อยก็ได้นะ มันคงจะใช้เจ็ตแพ็คไม่ได้แล้วแหละ งั้นก็ เหมือนเดิมฮะ ผม ฟิว โอเค พวกเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า โอเค ปะ ไปอะไรกันล่ะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว ตู้เซฟก็ปลอดภัยดีอะนะ ดูๆ แล้วมันก็ปลอดภัยจริงๆ นั่นแหละ ไปตรงนู้นไป ซอสมะเขือเทศนี่ก็ปลอดภัยดี ปลอดภัยดีทุกอย่าง ปลอดภัยดี มาชื่นชมกับเช้าอากาศแสนสดใสกันดีกว่า โอเค มาดูข้างนอกกัน ข้างนอกก็ปลอดภัยดี อากาศแจ่มใสนะ ก็แค่มีเครื่องบินกับไอ้คนโง่ๆ ที่นอนตายตรงนู้น แล้วก็นักข่าว โอเค พวกเราไปดู ไอ้เวรตะไลไต โอเค พวกเราไปดูข่าวราวกันเลยดีกว่าล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนฉันเคยเห็นแฮะ แต่คงจะตาฝาดไปเองแหละนะ ก็แค่ตาฝาดอะ ใช่ไหม อากาศแสนสดใส โอเค พวกเรามาดูสิ่งที่เรียกว่าการมีอยู่ของ เอ๊ะ แล้วนี่มันคืออะไรกันล่ะเนี่ย คงจะเป็นแค่ ไม่รู้นะสิ ลองทำลายดู ไอ้นี่ทำลายโคตรยาก โอ้ เช็ดเข้ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อย่างน้อยมันก็ตาย ไอ้เว้ย อย่างน้อยมันก็ตายอยู่ดี เฮ้ย นี่คุณทำร้ายสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้นะครับ จริงค่ะ จริงค่ะ นี่คุณทำร้ายไม่ได้นะครับดิ ฮะ ผมขอบอกเลยว่ามันเป็นการทุจ แค่นี้ก็เสร็จแล้วอ่ะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ เมื่อกี้มึงทำอะไร What the hell เฮ้ย นี่มึงจะเอากับกูเหรอฮะ มึงจะเอากับกูเหรอ โอ้ สวัสดีฮะ พวกคุณเป็นไรครับเนี่ย เอาแต่ล้มกันอยู่ได้ โอ้ คุณผู้ชม ตอนนี้มีคนบ้ากำลังทำร้ายผมนะครับ โอเค มึงล้มไปดีกว่า ไปละ อากาศอันแสนสดใส อากาศอันแสนสดใส วันเพ็ญเดือน 15 น้ำคะนองเต็มตะวัด What the hell รอน้อยคอยนาน เขาตายแล้ว ยังจะกลับมายืนได้อีก วันเพ็ญเดือน 15 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงได้สนุกกันจริงวันลอยกระทงลงลงลง งั้นพวกเราลองไปเยี่ยมโจรดีกว่านะ โอเค ว่าไงพวก โอ้ นี่นายปาร์ตี้กันอยู่เหรอ งั้น มันชักจะแปลกๆแล้ว โอเคพวก งั้นฉันจะไม่ยุ่งแล้วกันนะพวก แต่ว่าฉันขอขึ้นไปใหม่ได้ไหมอะ เฮ้ย นี่พวกนายปิดขังฉันเลยเหรอเนี่ย ไม่เอาน่า เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม โอ้โอ ขอโทษได้ไหมอ่ะ พอดีว่า